สวัสดีครับผมร้านเตี๋ยวตุ๋นตีนนะครับวันนี้แนะนำเมนูใหม่นะฮะ เป็นลวกจิ้มนะครับผมเป็นตีนไก่คากินะฮะ ตีนไก่ที่ตุ๋นจนเปื่อย นะฮะละลายในปาก ลูกชิ้นปลา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หมูหมักนะครับ อันนี้ก็ลูกชิ้นหมู นะครับ แล้วก็มาชิมกับน้ำจิ้ม แจ่วแบบแซ่บๆเลยครับรสชาติอีสานแท้ๆเลย แล้วก็จะได้รับน้ำซุป นะฮะน้ำซุปที่อร่อยมากๆโดยการตุ๋น นะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อย อ่านี่ขายเป็นชุดนะครับผม มาได้เลยนะครับที่ร้านเตี๋ยวตุ๋นตีน ใครที่ว่างๆก็แวะเข้ามานะฮะ อร่อยจริงๆรับประกันจากเชฟ ที่พลิกผันตัวเองมาขายก๋วยเตี๋ยว กับร้านเตี๋ยวตุ๋นตีนนะครับผม นี่นะครับผม แวะเข้ามาชิมมาลอง ได้เลยครับ สวัสดีครับผม นะ ร้านเตี๋ยวตุ๋นตีนนะครับผมวันนี้เสนอเมนูนี้เลยครับผม เป็นชุดลวกจิ้มนะฮะตีนไก่คากินะครับผม ลูกชิ้นปลา แล้วก็จะมีหมูหมักด้วยนะฮะ ขายเป็นชุดนะครับผม สุดยอดสุดยอด เนี่ย ขายเป็นชุดเลยครับลวกจิ้มนะ ลวกจิ้ม ชุดใหญ่ นะครับผมเขาเรียกว่าลวกจิ้ม ลวกจิ้มรวม เดี๋ยวมาดูน้ำจิ้มกันครับผม รายละเอียดตรงนี้มีแล้วมีคากิมีตีนไก่ มี หมูหมักลูกชิ้นปลาลูกชิ้น หมู เดี๋ยวมาดูน้ำจิ้ม แซ่บๆ น้ำจิ้ม แจ่ว นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ชุดนี้ก็จะเป็น น้ำซุปนะฮะ เพื่อติดคอจะได้สด เริ่มกันเลยครับผม นะครับ ตะเกียบก็ได้ส้อมก็ได้นะฮะ แล้วแต่ถนัดนะครับ ถนัดแบบไหนก็อันนี้แบบนั้น เรามาชิมน้ำจิ้มหมูหมักกันก่อน น้ำเอ่อ หมูหมักนะฮะ โอ้โห แซ่บ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บหลาย แซ่บหลาย ส่วนตัวนี้ผมว่า มันต้องแบบนี้ครับผม นี่นะฮะ ผมจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย ละลายในปากจริงๆครับ ละลายในปากจริงๆ เห็นไหมฮะ ร่อน มาดูคากินะฮะ คากิเปื่อยๆ ชิ้นใหญ่ๆ จิ้มลงไป <laughs> โอ้โห มันสุดยอด มันสุดยอดจริงๆครับผม เปื่อยมากๆน้ำจิ้มแจ่วนี่โคตร แซ่บอีหลี อืม เปื่อยมากครับผม น้ำจิ้มปลา กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรวมกัน นี่นะฮะ รวมกัน แซ่บ อร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นผักลวกนะครับเป็น กะหล่ำปีกะหล่ำปีกับถั่วงอก แก้เลี่ยนได้นะฮะ อืม พอเริ่มติดคอนะครับ เริ่มติดคอ นี่เลยครับ น้ำซุป ที่ผมผัด เห็ดหอม นะฮะน้ำซุปผมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวผมเนี่ยผมจะ โรย ด้วยเห็ดหอมซึ่งผมผัด ตามสไตล์ของผมเอง ถ้าอยากรู้ อยากได้สูตรอยากได้อะไรก็ซื้อแฟรนไชส์เอาแล้วกัน นะครับผม เนี่ยน้ำซุป อืม น้ำซุป โอ้ลื่นคอมากครับผม นะฮะ งั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนอย่าลืมนะครับร้านเตี๋ยวตุ๋นตีนครับผมเปิดทุกวันเลยครับ คุณจะได้ทานสูตรนี้แท้ๆจากฝีมือผมเลย จากฝีมือผม ผมทำเอง ปรุงเองทุกอย่างทั้งน้ำซุปทั้งน้ำจิ้ม ทุกวิธีการ ทุกขั้นตอนในการทำ มาชิมความอร่อยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม